เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันมานำเสนอเพื่อนๆนะครับรถ Eco Car ซีดานน่าใช้งานเป็นรถ turn ของที่ร้านครับคันนี้คือ NISSAN ALMERA ไมล์น้อยๆมือเดียวป้ายแดงออกห้างวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลราคาเบาๆแสนต้นๆเท่านั้นถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางยี่ห้อถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองด้วยซ้ำไปบอดี้น่าใช้งานนะครับผมกว้างขวางนั่งสบายเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เบนซินเดิมๆจากโรงงานประหยัดน้ำมันถึงประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรบวกลบเลยนะครับผมบอดี้สวยๆสีสันสวยๆแบบนี้นะครับผมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำบางๆเดิมๆช่วงล่างไม่มีดังซักแอะนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำภายในเบาะหนังสะอาดสะอ้านสวยงามสภาพสีผมให้ไปเลยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงล่างไม่มีดังนะครับภายในอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าใช้งานได้หมดเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สเลขไมล์น้อยๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับในราคาแสนต้นๆนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผมนะฮะราคาพอๆกับทองสองบาทนะครับผมนะฮะออกห้างป้ายแดง ห้าแสนกว่าบาทปัจจุบันเหลืออยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายแม้จะเป็นอีโคคาร์นะครับแต่บอกเลยว่ารุ่นนี้กว้างมากๆกว้างพอๆกับ Civic หรือพอๆกับออติสเลยนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ นี่นะฮะสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับคัน เล็กๆนะครับสามารถยัดลงไปได้เลยนะครับสำหรับด้านหลังนะครับผม นี่นะฮะหลุมอะไหล่แม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างมีมาให้ครบครับ นี่นะฮะตัวรถไม่เคยโดนกระแทกท้ายแต่อย่างใดเลยนะครับผมยาแนวทุกอย่างอยู่ครบนะครับฝากระโปรงท้ายน็อตก็ไม่เคยแกะล้างน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดเลยครับผม ไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ นี่นะฮะไฟหน้าใสกิ๊กๆห้องเครื่องสะอาดไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยคานหน้าเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์เดิมนะครับน็อตไม่เคยแกะสักตัวเพจเดิมเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมๆสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้าง เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์นิสสันอยู่แล้วนะครับผมนะฮะแม้จะเป็นอีโคคาร์แต่บอกเลยว่าข้างในกว้างมากๆนะครับผมผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านไม่มีการเจิมแต่อย่างใดนะครับผมนะครับรถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยครับอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่านนะครับเรามีหน้าร้านชัดเจนตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพมหานครนะครับใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม รถโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งานเอกสารมีครบพร้อมโอน รถมือเดียวป้ายแดงภาษี หกเก้า คุ้มคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ในราคาแสนต้นๆเท่านั้นได้ NISSAN ALMERA ปี สองพันสิบสาม แบบนี้ไปใช้งานครับผม ขอบคุณครับ